สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการสังเกตนะครับการสังเกต การสะสมอาหารของต้นทุเรียนนะอ่าจากที่ผมเคยได้เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการสังเกตเรื่องการแตกใบของทุเรียนนะว่าทุเรียนอ่าถ้ามีการสะสมอาหารการกินอาหารที่ดีรากและระบบรากเขาดีเนี่ยเขาจะแตกใบออกมาประมาณอ่าสี่ใบห้าใบนะครับถ้าสามใบนี่ก็คือเขายังได้รับ อาอาหารน้อยอยู่นะครับเราก็ควรเพิ่มปุ๋ยเพิ่ม อาหารให้เขานะครับให้เขา แตกใบชุดใหม่ออกมาประมาณ สี่ถึงห้า ใบให้ได้นะครับถ้าเราทำรักษาระยะการแตกใบให้อยู่ที่ สี่ถึงห้า ใบได้ตลอดเนี่ยทุเรียนเราก็จะโตเร็วนะครับมันก็อยู่กับอาหารนะทั้งอาหารหลักอาหารเสริมของเขาด้วยนะครับทีนี้ ไม่นานมานี้นะครับเพื่อนผมอ่ะที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่ชุมพรนะครับเขาได้แวะมาเยี่ยมที่กาฬสินธุ์ที่นี่นะแล้วก็มาดูต้นทุเรียนให้ด้วยนะครับเขาก็บอกเทคนิควิธีการดูการสะสมของอาหารของทุเรียนนะครับด้วยนะครับ <coughs> คือทางเพื่อนผมบอกมานะครับว่าอย่างนี้ครับเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ การ เหมือนที่เราดูใบแล้วนะครับดูว่าใบมันอ่าใหญ่ขึ้นเล็กลงนะครับอย่างที่ผมเคยทำไปนะทำทำคลิปไปนะครับเห็นไหมใบชุดก่อนหน้านี้มันเล็กนะครับเพราะว่ามันขาดอาหารนะแต่พอมาเป็นใบชุดใหม่เนี่ยมันมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ให้อาหารเขาเขาทั่วถึงเขาถึงนะอาหารถึงนะครับอ่า แต่การดูเรื่องการสะสมอาหารของทุเรียนนะครับทุเรียนเนี่ยการสะสมอาหารเนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้อใบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าเขาจะใบเนี่ยเขาจะสะสมอาหารไปไว้ที่ข้อใบตรงนี้นะครับคือถ้าทุเรียนของเราดีเนี่ยดูที่ข้อใบนะครับ <coughs> สังเกตที่ข้อใบมันจะใหญ่กว่ากิ่งเห็นไหมครับอ่านี่คือการสะสมอาหารที่ดีของทุเรียนนะครับยิ่งทำให้ข้อใบตรงเนี้ยใหญ่ได้เยอะก็ยิ่งดีนะครับคือแสดงว่าทุเรียนเราเนี่ยสะสมอาหารได้ดีนะครับเขาคือเขาจะดึงอาหารจากข้อใบตรงนี้นะครับไปสังเคราะห์แสงแล้วก็เลี้ยงกลับไปที่ลำต้นนะครับเพื่อที่จะไปทำการอ่าขยายรากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่าใบใบใหญ่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับเราต้องทำให้ข้อตรงนี้ใหญ่ด้วยนะเราต้องทำให้ข้อตรงนี้ใหญ่ด้วยนะครับ อ่าแสดงว่าอย่างเนี้ยอย่างของผมเนี่ยเพื่อนผมบอกว่าแสดงว่าอาหารยังยังยังไม่เพียงพอนะครับอาหารยังน้อยไปหน่อยนะครับคือถ้าจะให้ดีแล้วนะครับต้องทำให้ข้อใบตรงนี้มันมันใหญ่มันเป่งมากนะครับคือทำให้ข้อใบเนี่ยมันยาวนะครับแล้วก็มันใหญ่ขึ้นนะครับมันจะ ทำให้อ่าทุเรียนเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับการแตกยอดมันก็จะแตกได้สูงขึ้นนะครับต้นของเรามันก็จะโตได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมก็จะทำการเพิ่มลองเพิ่มปุ๋ยเข้าไปดูนะครับแต่ว่าการเพิ่มปุ๋ยเนี่ย เราต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเรา ใส่ปุ๋ย เพิ่มปุ๋ยไปในวงรัศมีที่เท่าเดิมนะครับถ้าอย่างนี้นะครับการใส่ปุ๋ยของผมนะครับถ้าใบออกมาถึงอย่างนี้แล้วนะครับรากเขาก็จะอยู่ประมาณตรงๆกับใบอย่างนี้นะครับรากเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยก็คือเราให้เราใส่ปุ๋ยให้มันเลยให้มันเลยรัศมีโคนต้นไปหน่อยนึงนะครับให้มันเลยรัศมีโคนต้นไปหน่อยนึงหนึ่งก็คือเขาจะช่วย ยั่วนะครับรากของทุเรียนเนี่ยให้ออกไปหากินไกลขึ้นนะครับแล้วก็เราก็ใส่ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เขาสะสมอาหารที่ข้อใบเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันอย่างนี้เนี่ยคือใบมันสวยแล้วครับเพื่อนผมบอกว่าขนาดใบอ่ะมันได้แล้วนะครับก็คือเราเอ่อผมใช้อาหารทางใบด้วยนะมันก็เลยทำให้ใบเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่า ดูจากลักษณะข้อใบแล้วนะครับมันยังเล็กอยู่แสดงว่าอาหารที่รากมันได้กินอ่ะยังน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำการเพิ่ม <coughs> เพิ่มอาหารที่ <coughs> เพิ่มปุ๋ยเคมีนะครับที่ใส่ดินนะคือให้รากเขาได้กินเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า จากจากที่เพื่อนผมมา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 ดูต้นทุเรียนให้เนี่ยก็คือ อาหารทางใบเนี่ยมันเยอะกว่าอาหารทางรากนะครับอันนี้แสดงว่าอาหารทางใบมันเยอะกว่าแล้วก็คือเดี๋ยวผมจะลดอาหารทางใบหน่อยนึงนะครับก็คือลดการฉีดปกติผมจะฉีดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับเดี๋ยวผมก็จะยืดยาวออกไปนะก็คือประมาณสักสิบห้าวันผมค่อยมาฉีดทางใบครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมก็จะไปเน้น ทางทางระบบรากอีกนะครับก็คือบำรุงดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าสูตรเสมอเนี่ยเขาจะ เหมาะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับเหมาะสำหรับทุเรียนเล็กที่สุดแล้วนะครับคือให้เขามีการเจริญเติบโตทั้ง ลำต้นทั้งกิ่งทั้งใบนะครับอ่าแล้วก็เราเรื่องใบเนี่ยถ้าใบเล็กเนี่ยเราก็ใช้อาหารเสริมช่วยเข้าไปนะครับทำให้ใบมันใหญ่ขึ้นนะครับแต่การสะสมอาหารเนี่ยเขาจะสะสมอาหารจากทางรากขึ้นมานะเขาจะดึงอาหารจากทางรากขึ้นมาสะสมไว้ด้วยนะครับคือทางใบถามว่าทางใบสะสมอาหารไหมทางใบก็สะสมอาหารนะครับแต่ว่าเขาใบเขาจะจะได้กินเลยนะครับส่วนที่เขาเอาไปสะสมมันจะน้อยกว่านะครับส่วนที่เขาดึงจากใบไปสะสมอาหารเนี่ยมันจะมีปริมาณน้อยนะครับมันไม่เหมือนกับที่เขาดึงมาทางรากนะครับเขาจะมาขึ้นสะสม ได้ที่ข้อใบเนี่ยได้ดีกว่านะครับได้ปริมาณที่เยอะกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอ่า ปุ๋ยนะครับปุ๋ยทางทางดินทางรากนะครับก็สำคัญนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะเรื่องอาหารหลักอาหารรองพวกนั้นนะครับลองไปติดตามดูได้นะคือปุ๋ยสูตรเสมอได้นะครับก็คือ <coughs> แนะนำนะครับแนะนำว่า เราดูที่ใบแล้วก็ให้เราดูที่ข้อใบด้วยนะครับ อ่าเรื่องการสะสมอาหารของต้นทุเรียนนะต้นทุเรียนจะโตเร็วนะครับข้อใบมันก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับการสะสมอาหารมันถึงจะสมบูรณ์ดีนะครับอ่าอย่างของผมเนี่ยยอดมันยังยังยังโตช้านะครับยอดมันยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าผมให้ปุ๋ยทางดินเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปนะครับต้นอย่างนี้จริงๆอ่ะตอนที่ผมใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยผมใส่แค่สองช้อนโต๊ะนะครับแต่เพื่อนผมบอกว่าถ้าต้นขนาดนี้แล้วเนี่ยเราเราเพิ่มปริมาณได้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งกำมือเลยนะครับหนึ่งกำมือก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับแต่ว่าให้เราใส่ห่างห่างออกไปนะครับอย่าอย่าใส่ใกล้ทรงพุ่มเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวใบใบมันจะเหลืองได้นะครับอาการใบเหลืองของปุ๋ยมันจะเหลืองที่ขอบใบนะครับ มันจะเหลืองที่ขอบใบแต่ของผมเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าผมใส่ห่างครับผมใส่ห่างไว้เลยคือทุเรียนมันก็ได้กินน้อยน้อยไปด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้ฝนมันตกด้วยนะครับมันก็จะไปกับฝนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเราก็ต้อง ดูสังเกตอาการเอานะครับว่า แต่ทางที่ดีแล้วคือใส่ให้ห่างไว้เลยนะครับอย่าใส่ใกล้เขาเยอะนะครับอย่าใส่ใกล้เขาเยอะเกินไป <coughs> ถ้าถ้าเราใส่ปุ๋ยใกล้เนี่ยเขาจะแสดงอาการให้เห็นเลยครับขอบใบเขาจะเหลืองๆนะครับอันนั้นแสดงว่าเรา ใส่ปุ๋ยเยอะใกล้ใกล้ลำต้นเขาเกินไปแล้วนะครับก็คือวิธีแก้ก็คือให้เรา ใส่ปุ๋ยให้มันห่างออกอีกนะครับห่างออกอีกแต่ใบที่เหลืองไปแล้วก็ปล่อยไปครับรอใบชุดใหม่นะครับรอใบชุดใหม่รอยอดชุดใหม่ออกมานะครับอ่าอย่างอย่างต้นนี้เองนะครับก็ อ่าผมมองนะคือความ ตอนที่ผมมองอ่ะผมมองว่าเออผมภูมิใจแล้วต้นนี้มันมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับแต่พอทางเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเข้าเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยโตช้านะครับอย่างนี้โตช้านะครับเพราะว่าข้อใบมัน มันสะสมอาหารได้ไม่ดีพอนะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เราใส่ปุ๋ยทางดินเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ